กันไปเอกเขนก
เอกเขนก
ตรงนี้ครับตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันจะเป็น
โซนอาหารญี่ปุ่น
ขาย อาหารญี่ปุ่นก็จะมีเชฟอยู่ข้างในคอยหั่นผักหั่นปลาให้เรากินนะครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่นี้ถ้าเกิดมุมที่เขานั่งๆกันเนี่ย
ครับ
เยอะๆเนี่ยจะเป็นตรงนี้ครับจะเป็นครอบครัว
ตรงนี้นี่คือมุมประจำโต๊ะแขกประจำครับ
ตรงนี้จะเป็นใช่ครับมันจะเป็นโต๊ะยาวมันจะเป็นโต๊ะยาวไม่กี่โต๊ะหรอก ที่เสียงดังครับ
อ๋อ ก็คือให้ไปอยู่ในหลืบไป
ใช่ในหลืบจะเป็นพวกที่แบบ private ต้องการความไม่มีใครเห็นมากับกิ๊กก็ต้องมาตรงนี้เนี่ย
อ๋อ เอ๊ะ เหมือนเมื่อเคย
ดูสองโต๊ะนี้ครับเนี่ยครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นไม่มีครับไม่มีครับ
พี่น็อตไม่เอาดิเดี๋ยวพี่ซวยนะพี่ ผมว่าถ้ามาเนี่ย มันก็เหมือนมาเจอเพื่อนๆนะ คือไม่ต้องโทรนัดใครนะพี่น็อต
ใช่ฮะ ใช่มันก็มีเพื่อนๆเอง
มาเจอกันที่นี่แหละ
ไม่เจอเพื่อนก็เจอ คนที่ทำงานที่นี่ก็โอเค
ก็เดี๋ยวมาคุยกัน
ใช่
มากุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอะไรอย่างนี้
เพราะบางครั้งเนี่ยเราเหงาเนี่ยเราแบบ
ครับ
เราอยากจะมาทานข้าวเฉยๆแต่ว่าเราก็อยากเจอเพื่อนด้วยเราจะโทรนัดเพื่อนก็ไม่ใช่เรื่อง
อืม ครับ อ่า
ก็เลยมาที่นี่มันก็โอเค
ดุ่มมาเลยเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ
มันมาได้เอกเขนกด้วยแบบ
โอ้โห
เออ
มันใช่นะ
ฮะ มันใช่อะครับ
เผื่อจะได้มาเจอรักแท้ที่นี่ก็ได้นะที่นี่เนี่ยสาวๆน่ารักจริง
อืม ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้เราค้างกันไว้เรื่องของงาน
อ่า ครับผม
งานที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเพลง คุณคิดว่างานประจำพี่น็อตเนี่ยคืออะไร
อืม
ผมให้เวลาคิด5วิ คิดไปก็ไม่มีทางได้แหละครับผมเคยเดามาแล้วตอนที่ผมได้สัมภาษณ์พี่น็อตผมก็เดาไม่ถูก
ไม่ครับ ใช่ครับ
เฉลยหน่อยครับพี่น็อตงานประจำตอนนี้จันทร์ถึงศุกร์พี่น็อตทำอะไรครับ
ครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับผมจริงทำอยู่ที่EGAT ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจริงการไฟฟ้าเป็นองค์กรที่เกิดมา 40 ปีแล้ว
ครับผมเป็นองค์กรที่มั่นคงและก็แข็งแรงมาก
เป็นองค์กรมั่นคงแล้วก็เป็นองค์กรที่ผลิตไฟฟ้ารายหลักของประเทศไทย
ครับ ครับผม
เพราะการที่ได้อยู่ในองค์กรหลักๆนี้มันก็มีความรู้สึกว่าอุ่นใจ แล้วก็มีความอบอุ่นดีสมมุติว่าผมจะทำเพลงอย่างเดียวเนี่ยครับผมคิดว่าเพลงมันเป็นอารมณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม ครับ มันวูบวาบ
เกิดวันหนึ่งผมมากินที่ประดิษฐ์อย่างเงี้ยแล้วตื่นมาผมไม่อยากแต่งเพลงขึ้นมา
ครับ อ่า
ผมก็ไม่มีรายได้งานที่เราทำทางด้านศิลป์เนี่ยเป็นงานด้านรอง
ครับ ครับ
ก็คืองานที่อยากทำเมื่อไหร่เราก็ฝากชีวิตเราไป
อืม อันนั้นมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเรามากกว่า
ใช่ แล้วก็เอางานที่เป็น routine เนี่ยเป็นงานด้านหลักจริงๆก่อนหน้านั้นพี่อยู่มาเยอะเยอะเหมือนกัน
หลายที่อย่างที่บอกช่วงนั้นไฟแรงก็ไปทำงานโฆษณาทำอะไร
ใช่ครับอยู่เอเจนซี่อยู่อะไรมาอย่างเงี้ย event agency ก็อยู่มาไปตื่นตั้งแต่ตี
ครับผม
3ตี 4
คืออยากจะบอกว่าอย่างนี้ฮะ อย่างที่หลายๆคนวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ผมเห็นว่าอยากจะเป็นนักดนตรีกันเยอะผมเห็นน้องๆหลานๆผมเนี่ยโตมาเล่นดนตรีกันเป็นทุกคน
อืม ใช่ครับ อืม
คือเราไม่จำเป็นต้องยึดเป็นอาชีพหลักก็ได้จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นงานพาร์ทไทม์ซึ่งถ้ามันไปได้ดีเนี่ยก็ค่อยไปว่ากัน
ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับ แต่ว่าเราควรจะมีอะไรที่มันมั่นคง
ใช่ครับ
ก็อย่างนี้ก็ได้ถือว่าคนเราทำอะไรมันก็มีความสุขกับชีวิตได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับใช่
นะครับผมและแบบนี้พี่น็อตแบ่งเวลายังไงพี่
โหเวลานี่ผมจะบอกว่า7 วันของพี่เนี่ยเต็มทุกวันเลยเพราะว่า
เต็มทุกวันมีงานอยู่แล้ว
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยพี่งานประจำใช่ไหมครับ
มีแน่นอน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เรียนเรียนปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์
อ๋อตอนนี้เรียนโทอยู่ด้วยเหรอพี่
ใช่ครับใครที่คิดจะเรียนโทนะครับอย่าเพิ่งไปเรียนนะครับถ้าเกิดไม่พร้อม
ครับ เดี๋ยวแนะนำ
อย่าไปเรียนมาเลยดีกว่าครับจบไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอย่าแนะนำอย่างนี้ดิเผื่อน้องเขาอยากเรียน
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมคือมันหนักจริงๆใช่ไหม
มันโอ้โห ตอนแรกที่ผมเข้าไปผมคิดว่าเออคนทำงานใช่ไหมครับไปเรียนโทก็แบบเออ
ครับ คงไม่ได้ใช้เวลาเยอะ
ชิวๆเออชิวๆโหมันทำงานอย่างเดียวเลยครับมันงานกลุ่มอยู่ถึงตีสองตีสามครับบางวัน
แล้วมันชิลไหมพี่ คือมันต้องมีการเรียกว่าจับกลุ่มหาข้อมูลแล้วก็เอา
จับกลุ่ม
มาคุยกันอีก
ไม่ ไปไม่ได้ไม่ไปเราก็จะไม่มีชื่อในกลุ่ม
หรือถ้าเราไปโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัวมา
ก็ไม่ได้อีกครับ
ก็ไม่ได้อีกก็จะกลายไปคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอีก
ไปทุกครั้งใช่แล้วเป็นเรียนปริญญาโทมันต้องแบบ ต้องโจทย์ต้องเลคเชอร์เยอะๆอย่างเงี้ยครับแล้วต้องใช้ความเข้าใจของเรา
อืมครับผม คือถ้าเทียบกับการเรียนตรีแล้วมันก็ไม่ได้ว่าง่ายกว่ากันเท่าไหร่เลยมันก็ต้องอาศัยความพยายามด้วย
ใช่ฮะเรียนตรีพี่ว่ามันจำ
อ่า
เรียนโทพี่ว่ามันประยุกต์
ประยุกต์แล้วเราต้องหาข้อมูลเองด้วย
ใช่ ต้องหาข้อมูลเองมันจะลำบากตรงนี้แหละพี่อ่านนิพนธ์อันหนึ่งพี่ก็ไปนั่งอ่านก็อ่านไม่เข้าใจ
ส่วนครับ ซึ่งตอนนี้พี่น็อตเรียนไปกี่ปีแล้วครับ
พี่เพิ่งเรียนไปเทอมแรกเนี่ยครับอาจจะเป็นเทอมสุดท้ายเนี่ย
เทอมแรก เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ครับไม่ครับหวังเอครับ
ก็ต้องสู้ต่อไปก็ต้องสู้ต่อไปนะครับอ่ะอันนี้ก็ลองฝากกันไว้นะเพราะจริงๆแล้วผมมีเพื่อนเรียนโทเหมือนกันเขาบอกว่ามันเหนื่อยมากเหมือนกันใช่
หวังใช่ครับ ครับ หนักครับหนัก แล้วยิ่งเป็นงานอย่างพี่ด้วยคือพี่ทำสามอย่าง
ครับผม
ทำ
ทั้งงานประจำ
ราม งาน
งานเพลง
เพลง
และมีเรียน
แล้วงานเพลงเป็นงานที่มันไม่ได้ออกมาตลอดเวลาอย่างที่พี่บอกโบอะบางครั้งมันออกมาตอนเที่ยงคืนบางครั้งออกมาตอน7
ครับผม
โมงเช้าตอนเราตื่นมาปุ๊บเราแต่งได้เลยอย่างเงี้ย
อ่า ยิ่งบังคับให้ออกมันจะไม่ออก
ใช่แล้วบางครั้งมันตื่นมาปุ๊บก็มีงานธรรมศาสตร์รออยู่
โอ้
มันก็จะทำให้เราแบบโฟกัสยากมากคือจะแต่งเพลงก็ต้องแบบตอนนี้ก็ต้องพยายามเอาตัวไปคลุกอยู่กับเพลงอะไรเงี้ย
โอ้โหก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องเรียกว่าแฟนๆก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น็อตหน่อยดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าหนักจริงๆนะครับ
ใช่ ใช่ช่วงนี้จะหนัก หนัก กล้ามเกลิ้มอาจจะฟีบลงไปต้องขอโทษด้วย
<laughs> ช่วงนี้ไม่มีเวลาฟิตเนสจริงๆนะครับผมเอายังไงก็ต้องลุยกันต่อไปแหละครับแล้วก็ปริญญาโทที่เรียนเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องของเพลงหรือเปล่าพี่
ใช่ครับ ครับ เป็นไม่ครับเป็นเกี่ยว JC ครับวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์
อ๋อวารสาร อ้าวแล้วไปเรียนด้านวารสารนะพี่น็อต
ใช่เพราะว่าพี่จริงๆทำงานพี่ทำงานเกี่ยวกับด้านแบบพวกสื่อ
อ๋อสื่อให้กับการไฟฟ้าอยู่แล้ว
ใช่พี่ก็จะดูพวกการบริหารสื่อมันก็สำคัญพี่เลยเข้าไปเรียนดู
อ๋อ ก็ไม่แน่นะอีกหน่อยก็อาจจะได้เห็นผลงานโฆษณาของกฟผหรือว่าโฆษณาทางวิทยุเป็นผลงานของพี่น็อตก็ได้ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับผมอ่ะตอนนี้เราได้เห็นอีกหนึ่งมุมของร้านประดิษฐ์ไปแล้วได้รู้จักกับงานประจำของพี่น็อตไปแล้วนะครับผมว่าเราเปลี่ยนมุมบ้างดีกว่าไปดูว่าร้านนี้เนี่ยเขามีมุมไหนที่น่านั่งอีกนะครับพี่น็อตแนะนำเลยดีกว่าตรงนี้นะที่พี่น็อตแนะนำเรามาว่า
อืม ครับ ใช่ ใช่ ครับ ครับ
เป็นมุมสำหรับคนที่เสียงดัง
ใช่ครับ
มุมนี้ถ้าอยู่ในนี้เนี่ยเสียงมันจะยิ่งดังเข้าไปอีก
มุมนี้นี่ถ้าเกิดเราจะเป็นคนนั่งที่จะไม่เห็นใครเลยครับแล้วก็ไม่มีใครเห็นเรา
อ๋อเหมือนปิดบังอยู่กันเองอย่างเงี้ย
นี่ถ้าเกิดนั่งใช่ครับ คนเข้าออกทางประตูมาก็จะไม่เห็นเรา
เหมาะมากสำหรับการหลบกิ๊ก
ครับเราก็จะสั่งพนักงานไม่ได้ด้วย
อ้าวพนักงานก็ไม่เห็นเรา
ไม่ได้ออเดอร์อะไรเลยตรงนี้
และเราก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะว่ากิ๊กก็จะนั่งกินอยู่ข้างนอกนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมที่ดีซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยในมุมนี้เดี๋ยวพี่น็อตจะมานั่งเล่นกีตาร์ให้เราได้ฟังกันด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆกีตาร์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของสะสมของพี่น็อตก็ว่าได้ใช่ไหม
ครับ ขอบคุณครับใช่ครับจริงๆพี่สะสมกีตาร์เนี่ยจริงๆตอนแรกพี่อยากให้ไปขายที่บ้านพี่แต่พอดีตอนนี้บ้านมันมีคนมาทำงานคือเกิดมีการก่อสร้างขึ้นมา
ครับผม อ๋อ จริงๆสะสมนี้พี่น็อตมีกีตาร์ทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ประมาณจริงๆมีประมาณ20ครับ
โอ้
20แต่ว่าจริงๆมันน้อยมากสำหรับพวกที่สะสมหลักๆเขามีเป็น
20นี่น้อยเหรอพี่
20มันยังน้อยอยู่
ส่วนใหญ่เป็นกีตาร์โปร่งหรือกีตาร์ไฟฟ้าครับน็อต
ส่วนใหญ่ไฟฟ้าประมาณ10กว่าตัวครับอย่างตัวนี้เป็นกีตาร์ที่พี่ ใช้บ่อยที่สุด
ตัวนี้นี่คือตัวที่โปรดปรานและช่วงนี้ถ้าเห็นพี่น็อตไปเล่นที่ไหนก็จะเป็นตัวนี้แหละ
ฮะ เพราะว่ามัน handy แต่ว่าจริงๆตัวนี้มันเอาไว้แต่งเพลงแล้วก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนเพราะมันเบา
อันนี้มันไม่สามารถเสียบเข้าลำโพงอะไรได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับมันก็จะเอาไว้เรามาเล่นแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
ตัวนี้นี่ของ Taylor
เดินทะเล ใช่ครับตัวนี้ไม่แพงครับตัวนี้ซื้อมาเพราะซื้อตามเพื่อน
ครับ
โดนเพื่อนหลอกมาให้ซื้อ
อ้าว เท่มากๆเดี๋ยวกีตาร์จะยังอยู่กับเราครับเพราะเดี๋ยวพี่น็อตเนี่ยจะมาโชว์เพลงให้เราได้ฟังกัน
ครับ
รู้กันรู้กันไปเลยดีกว่า